สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้เช่นเคย โดยวันนี้เราก็พบกันในวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 กับดิฉันอนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ซึ่งภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ SET Index ก็ย่อตัวลงมานะคะ หลังจากที่ปรับเพิ่มขึ้นแรงเมื่อวานนี้ค่ะ ขึ้นมารับข่าวในเรื่องของวัคซีนที่มีความคืบหน้ากันค่อนข้างมากเลยนะคะโดยทาง แอสตราเซเนกาก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะ แจ้งว่าวัคซีนนั้นมีประสิทธิภาพถึง 90% ค่ะ ส่วน ไฟเซอร์ แล้วก็ BioNTech ค่ะ ก็ยื่น FDA ขอใช้วัคซีนแล้ว ส่วนบ้านเรานะคะ ก็ต้องติดตามในเรื่องของ Fund Flow นะคะ ว่าจะไหลเข้าต่อเนื่องหรือไม่ค่ะ รวมทั้งในเรื่องของปัจจัยการเมืองในประเทศด้วยในเรื่องของการชุมนุม แล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ 1,420.03 จุดค่ะลดลง 0.40 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.03% ด้วยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านะคะ 58,829.48 ล้านบาท ส่วนรายการของร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชน หรือว่า BH นั่นเองค่ะ วันนี้หุ้น BH นะคะ ปรับตัวลดลงในการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดยลงไปต่ำสุดที่ 113 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วก็ขึ้นสูงสุดที่ 119 บาทค่ะก่อนที่จะมาปิดการซื้อขายภาคเช้าที่ผ่านมาที่ 115 บาท ลดลง 6.88% นะคะ มีมูลค่าการซื้อขาย 788.26 ล้านบาทค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ราคาหุ้น BH นั้นปรับตัวลดลงนะคะ ก็มาจากข่าวที่บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนค่ะ หรือว่า BDMS นะคะ ได้แจ้งว่าบริษัทนั้นได้เข้าทำสัญญาซื้อขายหุ้นสามัญของ BH ที่ถืออยู่ทั้งหมดค่ะ จำนวน 180,715,806 ล้านหุ้นนะคะ หรือว่าคิดเป็น 22.71% ของจำนวนหุ้นที่ออกและเรียกชำระแล้วทั้งหมดของ BH ให้กับผู้ซื้อค่ะ ในราคาหุ้นละ 103 บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ต่ำกว่าราคากระดานนั่นเองค่ะ โดยมีมูลค่าการซื้อขายนะคะ อยู่ที่ 18,613.7 ล้านบาทค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีการทำสัญญาซื้อขายนะคะ แต่ก็ไม่ได้ระบุนะคะ หรือว่าบอกในการแจ้งข่าวตลาดนะคะว่าผู้ซื้อนั้นเป็นใครนะคะ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ บริษัทได้รับคำยืนยันจากผู้ซื้อนะคะ ถึงความแน่นอนของแหล่งเงินทุน จึงคาดว่าจะสามารถดำเนินการขายหุ้นสามัญของ BH บางส่วนค่ะ ผ่านการซื้อขายกระดานรายใหญ่นะคะ หรือว่า Big Lot ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเบื้องต้นนะคะ 90,500,000 หุ้นค่ะ ที่ราคา 103 บาทต่อหุ้น คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ 9,321.5 ล้านบาท ภายในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่จะมีรายการ Big Lot ดังกล่าวค่ะ ทำให้สัดส่วนการถือหุ้นของบริษัทนั้นจะลดลงมาอยู่ที่ 4.34% ค่ะ ส่วนที่เหลืออีกจำนวน 90,215,800 หุ้นนะคะ หรือว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 11.34% น่ะคาดว่าจะมีการซื้อขายดังกล่าวเนี่ยแล้วเสร็จนะคะ คือขายทั้งหมดนั่นคือภายในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ ในด้านผลประกอบการของ BH ในไตรมาสที่ 3/63 ที่ผ่านมาค่ะ BH ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 222 ล้านบาทนะคะ ลดลง 79% นะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่มขึ้น 398.7% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า สาเหตุที่กำไรลดลง year on year นะคะ ก็มาจากรายได้ผู้ป่วยชาวไทยและอัตรากำไรขั้นต้นที่อ่อนแอกว่าคาด ขณะที่สัดส่วนรายได้ของ BH นะคะ มาจากผู้ป่วยไทยและต่างชาตินะคะ จะอยู่ที่ 56 ต่อ 44 ก็คือไทย 56 แล้วก็ต่างชาติ 44 นะคะ จากไตรมาสที่ 3/62 นะคะ ผู้ป่วยไทยอยู่ที่ 33 ค่ะ ส่วนต่างชาติอยู่ที่ 67% เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยที่บินเข้ามารักษาได้น้อยลงนั่นเองนะคะ หลังจากที่เกิดโควิด-19 ระบาดค่ะ ทีนี้ไปดูความคิดเห็นของโบรกบ้างนะคะ บริษัทหลักทรัพย์ KGI ก็มีการปรับประมาณการกำไรปี 63 ค่ะ ของ BH นะคะ ลดลงจากเดิม 24.7% มาเหลือ 1.33 พันล้านบาทนะคะ ก็โดยสมมติฐานสำคัญที่ปรับก็คือการลดประมาณการรายได้ในปี 63 ถึง 64 ลง 4.2% เหลือ 0.125 หมื่นล้านบาท และ 1.33 หมื่นล้านบาทค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ สัดส่วน SG&A นะคะ ก็เพิ่มขึ้นนะคะ ยอดขายปี 63 ถึงปี 64 เป็น 27% แล้วก็ 25% ค่ะ จากเดิม 25% และ 24% รวมทั้งลดอัตรากำไรขั้นต้นปี 63 ถึงปี 64 ลงเหลือ 37.5% และ 39.0% ค่ะ จากเดิม 44% และ 42% โดยมีความกังวลต่อในเรื่องของการจัดแคมเปญโปรโมชั่นและจำนวนผู้ป่วยต่างชาติที่น้อยลงนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ KGI ก็แนะนำให้ถือ BH นะคะ ให้ราคาเป้าหมายใหม่ในปี 64 ไว้ที่ 115 บาทค่ะ จากเดิมให้ไว้ที่ 120 บาทนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่อีกบริษัทหลักทรัพย์หนึ่งค่ะ คือ Tisco นะคะ ก็มีการปรับประมาณการปี 2020 ถึงปี 2022 ก็คือปี 63 64 65 นั่นเองนะคะ ลง 24% 20% และ 7% ตามลำดับค่ะ สะท้อนการฟื้นตัวของผู้ป่วยต่างชาติที่ล่าช้า และผู้ป่วยชาวไทยที่ฟื้นตัวได้จำกัด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ป่วยต่างชาติคาดว่าจะเริ่มกลับมาได้ในกลางปี 2021 หลังจากมีวัคซีนและอนุญาตให้บินได้ค่ะ และทำให้ผลประกอบการฟื้นตัวชัดเจนขึ้นใน ครึ่งปีหลังของปี 2021 ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่กลับสู่ภาวะปกตินะคะ ในด้านของส่วนลดและการตรวจสุขภาพคาดว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณผู้ที่มาใช้บริการในช่วงที่ต่างชาติหายไปได้ Tesco นะคะก็แนะนำให้ถือค่ะ แต่ว่าปรับราคาเหมาะสมมูลค่าพื้นฐานนะคะ เป็น 98 บาทต่อหุ้นค่ะ โดยประเมินมูลค่าเหมาะสมของ BH ค่ะ อิงจาก BE EBITDA ที่ 21 เท่าสำหรับปี 2021 เลยมีความเสี่ยงก็คือในเรื่องของการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น การเดินทางของต่างชาติที่กลับมาล่าช้านะคะ และกำลังซื้อที่ลดลง และต้นทุนคงที่ที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel เช่นเคย วันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา 14 นาฬิกาค่ะ วันนี้ฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ